หายใจ ถี่รั่ว ข้อมือเรียวเล็ก ให้ตายเถอะสถานการณ์อะไรเนี่ย สมองตึ๊บไปหมดเลยนึกอะไรไม่ออกเลย ที่แท้พวกเรามีความสัมพันธ์แบบนี้เหรอ เป็นไงเจอพวกเขาหรือยัง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เหมือนช่วงสั้นๆที่ไม่รู้สึกตัว เรามาต่อเรื่องเมื่อกี้ไหม อ้าวพวกเธออยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่บริสุทธิ์นะพวกหล่อนคิดอะไรอยู่ เปล่าฉันไม่ได้ เรียบร้อย คืนนี้คงนิ่งได้สักพัก ทั้งฝั่งพวกนายล่ะ สภาพหน้ากำลังเสียใจอยู่ ขังตัวเองไว้ในห้องไม่ยอมออกมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันบอกไปหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่มีอะไร ฉันจะคิดซะว่านายพูดความจริงนะแต่ทำไม ต้องไปนั่งไกลถึงนู่นด้วยนะ อย่ามายุ่ง นั่นเรียกว่าจูบไหมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้ปากตัวเองสักหน่อยไม่นับสิ นี่ก็แค่เกมนะไม่ต้องคิดมาก ยังไงยัยนั่นก็คงไม่คิดหรอก เอ๊ ปกติไม่สนใจอะไรทำไมถึงไม่เรียกฉันไปกินข้าวได้แล้ว ตลกเป็นบ้าแค่อุบัติเหตุเองนั่นแหละ ฉันสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพียงเพราะเรื่องนี้ น่าเกลียดที่สุด